อยากขายดีแต่พ่อค้าแม่ค้าส่วนมากแล้วจะพลาดสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือความเชื่อและศรัทธาในตัวสินค้าของตัวเองนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ พ่อค้าแม่ค้าจะ พอเจอเศรษฐกิจ นิดๆหน่อยๆก็จะจะไม่เชื่อมั่นว่าสินค้าของตัวเองนี่ดี ดีที่สุดนะคะ นั่นแหละคือเราขาดความเชื่อมั่นในตัวสินค้าของเรา และเราขาดศรัทธาในตัวสินค้าของเราแล้วนะคะ คิดง่ายๆนะคะ ขนาดตัวคุณเองนะคะ ยังไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาในตัวสินค้าใน สิ่งที่คุณขายนะคะ แล้วผู้บริโภคหรือลูกค้าคนไหนคะจะมาเชื่อ แต่ถ้าเราเชื่อปุ๊บศรัทธาปุ๊บในตัวสินค้าของเราปั๊บนะคะ เราขายยังไงก็ขายดี เพราะเราจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำยังไงก็ได้ให้สินค้าของเราขายได้ ให้ผู้บริโภคชอบและประทับใจ และมัดใจผู้บริโภคได้ทุกคนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อยากขายดีขายได้ขายปังในทุกวิกฤตนะคะ เราต้องเชื่อมั่น ศรัทธา ในตัวสินค้าของเราที่เราขาย แล้วเราจะประสบความสำเร็จในทุกตัวสินค้าที่เราขายเลยนะคะ เจ้าของแบรนด์ Kodchakon แฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นตำรับของบ้านแพ้วสมุทรสาคร ฝากแง่คิดง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ